เพลงอะไร
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
สวัสดีค่ะคุณพ่อพาโบ
สวัสดีครับจีเนล จีเนลจีเนลเอ่อ น้องคนหัวฟ้าเนี่ยเสื้อชมพูเนี่ย พี่พี่มีความรู้สึกว่า น่าจะเป็นน้องสาวแล้วว่าลองคุยดูเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชิบหาย
เหี้ย
ชื่ออะไรคะ
ผมสี
ไม่โชว์
ก๊อปปี้ปะเนี่ย
ชื่อโบโยค่ะ
โบโย
โบโยค่ะโยค่ะ
โบโยโยค่ะ
โยโย่ไปเลยค่ะ
เยอะไอ้เหี้ยใครพูดวะ
แล้วมาจากไหน
ทุกคนที่บางนาหน่อยครับ ตอนนี้เลยครับ
ชื่อจีเนลเหรอคะ
ใช่ค่ะชื่อจีเนล
ใครว่างมาหน่อยครับบางนา
ทุกคนบอกว่าโบโยเสียงเหมือนจีเนลค่ะ
ไม่ตอนนี้ตอนนี้โบโยเสียงเหมือนกว่าจีเนลแล้วอะ
ไม่ใช่เหมือนกว่าอีกเหรอคะ
เหมือนกว่าจีเนลแล้ว
ผมทองตัวปลอม
อ้าวนี่ตัวปลอมเหรอคะจีเนลเป็นตัวปลอมเหรอคะ
ใช่ใช่
แล้วใครเป็นตัวจริงคะ
คุณโบโยเป็นตัวจริงหรือเปล่าคะ
งั้นโบโยชื่อจีเนลค่ะ
อ่ะงั้นจีเนลชื่อโบโยค่ะ
อาชิบหาย
แล้วเหี้ยมั่วแล้ว
อะไรวันนี้
แบบนี้ได้ไหมคะ
ได้ได้
แต่สีผมไม่เหมือนกันนะครับ
อย่าไปเปลี่ยนสีผมเหลืองนะอย่านะ อย่าไปเปลี่ยนนะ
พี่ชายมันจะแยกไม่ออกเลยอ่ะ
สีเหลืองก็น่าสนใจค่ะ
สีฟ้าก็น่าสนใจค่ะ
เออนี่พอกันเลย
ชุดนี้ก็น่าสนใจค่ะ
โอ้โห
ชุดนี้สวยมากค่ะแต่ว่าชุดนั้นน่ะจีเนลเคยใส่นะคะเอาเสื้อจีเนลมาใส่หรือเปล่าคะ
มันอยู่ในตู้เสื้อผ้านะคะก็เลยหยิบ
อ้าวแสดงว่าขโมยเสื้อไปเหรอคะ
ไม่ได้ขโมยค่ะมันแค่วางอยู่ค่ะ
ใครตัว
งั้นเดี๋ยวจีเนลไปซื้อใหม่ก็ได้ค่ะ
งั้นซื้อด้วยกันสองตัวไหมคะ
ได้ค่ะงั้นงั้นจีเนลแนะนำว่าเราไปที่ร้านเสื้อผ้าแล้วลองแต่งตัวให้เหมือนกันแล้วให้ทุกคนดูว่า ใครคือใคร
ดีค่ะ
ประกอบมาจากร้านไหนวะ
เชี่ย ที่เราเคยคุยกันไงจีเนล
ใช่ค่ะ
ส, สมศรีสี่สองสองอาร์ปีนี้มีน้อง ปีนี้มีน้อง
แล้วน้องชื่ออะไรคะ
ในเรื่องเหรอเฮ้ยจำไม่ได้ว่ะมีใครจำ
เอาแล้ว research แล้ว
ชื่อโบโยค่ะ
สมศรีเบอร์สอง
ชื่อโบโยไง สมหญิงหรือเปล่าคะ
เออคุณคุณนะ
เออ
เกิดทันเหมือนกันนะเราเนี่ยฮะ
ฮะไม่ใช่ค่ะดูมาค่ะดูมาค่ะทำการบ้าน
ไปดูด้วยต้อง research มาด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ
กระทิงไงใช่ป่ะกระทิง
ครับครับครับพี่สวัสดีครับ
ก็ไข่ปลาวะนะ
งานถ้าเกิดว่าเข้าเมืองมาเราจะไปร้านเสื้อผ้ากันไหมคะ
โจคน
ยังไงนะขออีกทีอ๋อพี่โจ
สวัสดีครับเฮ้ยเดี๋ยวนี้มีหนวดแล้ววะเฮ้ย
ไปวันไหน ดีคะ
วันไหน
มันเพิ่งขึ้นอ่ะลืมโกนนะพี่
แลกแลกเบอร์ค่อยนัด
เป็นไงบ้างพี่
ก็
โบโยเบอร์อะไร
พอมาโบเก็บรถก่อน
ได้ข่าวว่า เอส ที ยู หรอ
โดนพันห้า
โบโยเบอร์
แล้วพี่ไปอยู่ที่ไหนอะไรยังไงอะตอนนี้พี่
ยังไม่มีหลักแหล่งพี่ก็ฟาร์มเตรียมตัวไว้อะ
หนังหนังผม search ไปแล้ว
ฮ่าเป็นประชาชนแล้วฟาร์มด้วยกันก็ได้ดิคราวนี้
ใช่ตอนนี้เราเก็บตัวกันอยู่นะ รวบรวม
ตกปลาทุกวันกัน
ไอ้จ้าขอบยินดีด้วยเว้ยมึงมีน้องเพิ่มยินดีด้วยเพื่อน
เออพี่ยังไม่มีรถเลยตอนนี้
ใช่ผมก็ไม่มีเหมือนกัน
สวัสดีว่าไงลูก
จีเนลโทรไปแล้ว
โอ้ลุงสวัสดีค่ะ
สักวันไหมที่เพื่อนจะไม่โยก
แค่บุยเนี่ย
โยกเลย
เปลี่ยนสีผม
เตรียมตัวไว้นะ
ไม่ได้เปลี่ยนนะ
ไม่
เปลี่ยนนะ
เขาเหมือนกันมากอ่ะเหมือนกัน
มากพ่อจำลูกไม่ได้นะ
เสียงเบา
มาเจอแฝด
ต่ำสูงต่ำ
มันไม่จำไม่ได้เสียงมันงงไปหมดตอนนี้ใครพูดอะไรออกมาบ้าง
เขาเหมือนกันมาก
นั่นดิไม่ไม่น่าน่าจะเป็นขั้นขั้นต่อจากนี้
ลุงชายหาดจะส่งพี่โรลินไปเรียนโรงเรียนภาษากลางแต่ว่าเขาไปผิดโรงเรียน
ไม่รู้เหมือนกัน
เขาเข้าผิดโรงเรียน
โบโย member ของจีเนลแล้วนะคะ
แต่ถ้าเกิด เป็นแนวแบบของอัปเกรด
ใครจีเนลใครโบโย
ส่งถึงแล้วส่งอินเตอร์แต่ว่าโรงเรียนปิดคอ
แต่ว่าตอนนี้โบโยอ่ะหิวข้าวมาก
ได้ภาษากลางมา
พี่ชายสวัสดีครับ
กระเป๋าอะไร
ฉลามแล้วก็
สี่หนึ่งเก้าค่ะ
แล้วก็
โลกพิดคอได้พอโลกแขนพิดคอไหม
สมเหตุสมผลนะ
เปลี่ยนชุดเหมือนกัน
ขอซับหน่อยครับ
โรงเรียนผิดคอนน่ะ
อยากได้เหมือนกันพี่นั่นแหละผมรอตีบูปินมันเนี่ยแหละ
ใครเนี่ย
อยู่โด้ง
สากันอยู่นะ
เอาไว้เคาะ
อุด้ง
วันละเป้งสองเป้ง
กระเป๋าอะไรคะจีเนล
ไม่เป็นไรค่ะโบโย
เออบูปิน
ขอบคุณนะคะจีเนล
หิมะกัดเท้าป่ะ
เอาไว้เจอกันวันหลังโบโยค่อยให้จีเนลก็ได้ค่ะ
ได้ค่ะ
นะสองสามรอบ
โอ้ยไอ้
ยังไม่ได้
คนโดน
ไม่ใช่ที่เท้านะที่หัวที่หัวใจ
โบโยมีโกโปรไหม
เปอร์เซ็นต์ไม่ห้าสิบห้าสิบเลยนะพี่
คะ
โบโยไม่มีโกโปรค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ตอนไม้พี่พี่แบบบูปินทีเดียวแต่ไม้แม่งเต็มจำนวนเลย
โบโยไม่มีโกโปรแต่โบโยต้องมีได้แล้วนะคะ
ร้อยห้าสิบเลยเหรอ
พี่บอก
แล้วคนไหนโบโย
ต้องมีแล้วหรอคะ
อะ
นี่โบโยค่ะ
ไม่ได้เข้ามาแล้ว
นี่พี่ไม้พี่ก็มูลค่าเป็นล้านเลยดิ
ค่ะ
เลยนะ
อะไรนะครับ
ไม้พี่ก็มูลค่าเป็นล้านเลยดิ
จีเนลค่ะ
ยังไม่ออกเลยนะสองคนนั้น
โบโยค่ะ
เอาแรก
เราคือโบโย
เวนด้า
จีเนลมากกว่า
จีเนลค่ะ
จริง
พี่แรกอ่าตีติดต่อ
โบโยค่ะ
ห้าสิบ
โอเคค่ะโบโยค่ะ
เออตอนนั้นพี่ตีตีไปแค่ร้อยทีแล้วอีกห้าสิบเออซื้อกล่องเลย
อ๋อ
เออ
แล้วก็แลกเอาเลยใช่ไหม
ใช่ตอนนั้นรีบนะตอนนั้น
แต่เราต้องตอมอแล้วนะคะ
ตอนนั้น รีบแบบว่าแก๊งอาวุธไม่พอ
เข้ามาอีกหรือเปล่าคะ
เข้ามาค่ะ
โอเคโอเคเดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่แป๊บนึง
แล้วเจอกันนะคะจีเนล
ได้ครับ
คุณจีเนลครับ
แล้วเจอกันค่ะโบโย
ครับ
ค่ะ
น้องโบโยเนี่ยเพิ่งเข้ามาที่นี่วันแรกนะครับฝากฝากน้องหน่อยนะ
อ่ะเราเป็น ได้ค่ะ
ครับพอดีผมไปเจอเขาที่ผับ
เดี๋ยวโบโย ดูแลจีเนลเองค่ะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวจีเนลจะให้โบโยดูแลค่ะ
โอเคโอเคเจอกันครับสวัสดีครับ
ค่ะ แล้วเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ
บิบบุยค่ะ
บุยบุยค่ะ
บิบบุยค่ะ
บุยบุยค่ะ
พรุ่งนี้เที่ยงรอฟังเต็มๆพรุ่งนี้เที่ยง
สวัสดีค่ะจีเนล
สอง สองเจ็ดหกค่ะ สวัสดีค่ะโบโย
โอ้โห อะไรวะนะ
เดี๋ยวโบโยจะพาจีเนลไปดูเล่น airdrop แก๊งนะคะ
ได้เหรออ๋อดูใช่ไหมอ๋อ
แล้วหลังจากนั้นเดี๋ยวจีเนลจะพาไปเปลี่ยนเสื้อผ้าอีกค่ะ
เปลี่ยนวันนี้เลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
เป็นพรุ่งนี้ได้ไหมคะโบโยมาถึงเพิ่งทำงานได้รอบเดียวเองค่ะ
น้องไม่มีตังค์
ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวโบโยจะให้ตังจีเนลไปเปลี่ยนเสื้อนะคะ
เฮ้ยขอบคุณโบโย
ไม่เป็นไรค่ะเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโบโยจะเปลี่ยนเสื้อผ้าแบบจีเนลก็ได้ค่ะ
ใครให้ตังค์ใครวะเนี่ย
จะได้ไม่ต้องเสียตังค์เยอะค่ะ
ใครเป็นใครเนี่ยงงหมดแล้ว
ดีไหมคะ
เป็นพรุ่งนี้ได้ไหมคะ วันนี้อยากไปฟาร์มค่ะ
หัวฟ้า
ได้ค่ะ
คือพี่จีเนล
ไว้เราเจอกันพรุ่งนี้นะคะ โบโย
ได้ค่ะจีเนล
โอเค
ถ้าฟาร์มเสร็จแล้วโทรมานะคะ
ได้ค่ะ
แต่ปกติอ่ะจีเนลจะไม่ขยันแบบนี้ค่ะ
อ๋ออ๋อจีเนลทำอะไรบ้างเหรอฮะ
ปกติจีเนลจะไม่ทำอะไรเลยค่ะ
โอเค
ดีค่ะ
เพราะฉะนั้นก็เป็นจีเนลให้ขยันนะคะ เข้าใจไหมคะ
เข้าใจค่ะ รับทราบค่ะ
แล้วเดี๋ยวโบโยจะขี้เกียจเองค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ
ในวันข้างหน้าโบโยจะขี้เกียจเหรอคะ
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
งั้นวันนี้โบโยขยันก่อนนะคะ
ได้ค่ะ
โอ้ยมั่วซอสพริกมึงฟังรู้เรื่องเหรอใครคุยกับใคร
เออเขาคุยกับตัวเองเหมือนคุยกระจกอ่ะ
ใช่
กระจกผ่านกระจกอ่ะ
เออลูกป้างงอ่ะ
โบโยว่าจะไปฟาร์มแล้วค่ะ
ได้ค่ะ มีรถไปฟาร์มหรือยังคะ
ซื้อรถเริ่มต้นมาค่ะคันหนึ่งค่ะ
โอเคค่ะ
ไว้เจอกันนะคะ
แล้วเจอกันค่ะจีเนล
แล้วเจอกันค่ะโบโย
โอเค
บี
ลากันสองชั่วโมง
ค่ะ
เออ
บุยบุย
คุยกันรู้เรื่องลูก
บีบุยค่ะ
ลูกทำอะไร
บุยบุยค่ะ
เออบุย
เจอกันค่ะ
เจอกันค่ะ
เราจะไปไปที่นู่นไหมกลุ่มไหมหรือว่าไง
ฝากฝากด้วยนะคะซอสพริก
ได้ครับ
ฝากจีเนลด้วยนะคะ
โอเคครับเดี๋ยวดูแลจีพี่จีเนลเองค่ะพี่โบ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 โยโย โบโย
ขอบคุณค่ะ
พี่มีตังกี่บาทแล้ว ฮะ
มันเพิ่งเข้ามาเลยเนี่ยเพิ่งเข้ามา
ฮะพี่โบโยมีตังกี่บาทแล้ว
พี่พาโบไปแล้วเหรอ
น่าจะไปพักแล้วค่ะ
หมายถึงเลิกแล้ว
ของพี่มีแก้ว